สวัสดีค่ะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ ยาสระผมนะคะ ยาสระผมกับครีมนวดผมของขิงเพียว ก็คือ เอ่อที่ปาล์มใช้อยู่เนี่ย จะมาแนะนำนิดนึงว่ามันดียังไงนะคะ มันใช้ช่วยสำหรับเร่งผมยาว ป้องกันผมร่วง แล้วก็ล้างสารเคมีทำให้ผมนุ่มลื่นนะคะ ที่ปาล์มใช้เนี่ยมาใช้มาประมาณสองเดือนกว่า สังเกตได้อย่างชัดเจนเลย วันนี้ไปเข้าห้องน้ำมา แล้วเออปล่อยผม แล้วมันก็ยัง มันยังเป็นทรงอยู่นะคะ ปาล์มจะบอกไว้ก่อนเลยว่าสระผมล่าสุดเนี่ยคือวันอาทิตย์ แล้วก็มัดผมมาตลอดสามวัน ไม่ได้หวีผมเลย เลี้ยงลูก ทำงาน เลี้ยงลูกทำงาน แล้วก็แทบจะไม่ได้พกหวีเลยนะคะ แล้ววันนี้ปวดหัวมากก็เลยปล่อยผม แล้วเพิ่งสังเกตได้ว่ามันเออ มันยังเป็นทรงอยู่นะคะ สังเกตดู ส่วนตัวแล้วปาล์มเป็นคนผมหนา ก็เลยไป ไปตัดออกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ หนาเกินไป หนาเกินไปแต่ว่า หนาเกินไปก็เลยไปซอยออก ซอยออกแล้วพี่เขาบอกว่ามันบาง แล้วปาล์มกลัวมันจะไม่มีน้ำหนัก ปรากฏว่าใช้ขิงเพียวมาสองเดือนกว่านะคะ ทำสีบ่อยมาก ทำสีเขียวที่ผ่านมาเนาะ สีเขียว สีส้มทอง สีแดง สีชมพู สี่ครั้งแล้วนะคะ ผมก็ไม่เสียเนาะ มาต่อนะคะ เมื่อกี้น้องปาร์คตื่นเนาะ โอเค ก็พอ เอ่อ ไม่ได้สระผมมาสามวันเนาะ เพิ่งมาปล่อยผม ก็สังเกตดูได้ว่าตั้งแต่ออกจากร้านเนี่ย มันก็ยังเป็นทรงอยู่ นี่นะคะ เป็นทรงอยู่ยัง ยังแบบ ยังสังเกตได้ คือไม่ได้พกหวีมาสามวันแล้ว แล้วตอนนี้สินค้าก็ไม่มีโชว์นะคะ จะมีโชว์แค่ตอนที่ปั๊มโพสต์ขาย ตอนนี้สินค้าจะวางอยู่ที่ร้านสวยก๋อ แต่เช็คดูวันนี้แล้วของหมดแล้วนะคะ ล็อตที่สามของหมดแล้ว จะสั่งของครั้งต่อไป ก็ inbox pre-order มาได้เลยนะคะ ขิงเพียว มียาสระผม มีครีมนวดผม ขาย ขายแยก หลอดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็ ขายเป็นเซ็ตคู่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาท inbox หาปาล์มไอแสบสัญจรนมสดได้นะคะ อืม เอาไปลองดูเนาะ แต่ปาล์มจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าไม่ ไม่ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ทำสีผม เพราะว่ามันล้างสารเคมี มัน มันล้างออก จนทุกวันนี้ปาล์มไปสระอยู่มันก็ยังล้าง มันก็ยังล้างสีชมพูของปาล์มออกนะคะ ผมก็เลยย้อมสีไม่ติด จะเน้นให้คนที่รักษาสุขภาพผม ผมยาว ผมสีดำ ผมสีธรรมชาตินะคะ มันจะยิ่งเคลือบเงา จะยิ่งล้างสารเคมีออกไปได้ดีมาก สังเกตดูได้ว่ามัน เนี่ยปามซอยออกไปเยอะมากนะคะ ก็ไม่เสียนะ ยัง ยังอันนี้เหมือนเดิม โอเคเมื่อกี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืม inbox นะ ขอบคุณค่ะ